สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ อีกสักวิดีโอหนึ่ง ครับ ก่อนที่จะพักผ่อนกันนะครับ หลังจากที่ทำงานมา ทั้งวันกัน นะครับ คลิปนี้ก็คือ จะมานำเสนอเพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับ ที่ ครูเพลงชอบมากนะครับ แล้วก็ใช้ทำมาหากินกับการตั้งวง หมอลำดีกว่าเนาะ วงหมอลำครับในยุคนั้น ครับ เป็นเพลงที่ เวลาเลิกงานเนี่ยนะฮะ เวลาเลิกงานเนี่ยก็จะออกมาร้องเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้าย นะครับ เขาเรียกว่าอ้อมอกแฟนเพลงนะครับผม อ้อมอกแฟนเพลงเนี่ย เป็นเพลงที่ เขาเรียกว่าเขียนขึ้นมาในช่วงที่เราเดินเรื่อง การงานแสดงไปแล้วนะครับผม แล้วก็จะเลิกงานนั่นแหละฮะ ก็จะมีการ เรียกว่าอำลาเจ้าภาพนะฮะ ในยุคนั้นก็คงจะ ไม่ เขาเรียกว่าไม่นาห้าน บ่นาห้านหลายปานนี้เนาะครับผม สมัยนั้นเนาะ บ่คือสมัยนี้เนาะ ครับ ครูเพลงก็มักจะร้องเพลงนี้แหละนะครับ ถ้าไม่ได้ร้องก็จะให้ ทีมงานคนใดคนหนึ่ง คนที่เสียงดีๆหน่อยก็ร้องแทนได้นะครับ เพลงนี้นะครับ เพลงอ้อมอกแฟนเพลงมันเป็นเหมือนอะไรที่อ้อนแฟนเพลงให้ โทรศัพท์ร้อนหรือเปล่าเนาะ วูบวาบวูบวาบ กี่นาทีแล้วล่ะเนี่ย ใส่เสื้อขาวไม่รู้เลยว่ากี่นาทีแล้ว ร้อนหรือเปล่าเนาะ โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ใช้งานซะจน มองไม่เห็นเวลาเนาะ ใส่เสื้อขาวก็เลยมองไม่เห็นเวลาไม่เป็นไรครับ มาพูดเรื่องเพลงต่อดีกว่านะครับ เพราะว่า เนื้อเพลงเนี่ย ก็จะไม่ได้มีอะไรมากมายนอกจาก อ้อนแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ก็คงอยากจะฟังแล้วละสิท่าเนาะ หรือว่ามีคนอยากหรือเปล่า นะครับผม อยากไม่อยากครูเพลงก็ต้องร้องละ เพราะว่ายังไงก็ต้องนำเสนอละเพลงนี้อ้อมอกแฟนเพลงเนาะครับ ครับผม คำร้องทำนองมวลไพรเพชรชัยภูมินะครับ แล้วก็ขับร้องโดยมวลไพรเพชรชัยภูมิตอนนี้เขาเรียกว่าย้อนยุคก็แล้วกันนะครับ ไม่ได้ร้องนานเป็น40ปีแล้วเนี่ย โอ้นานจริงๆครับไม่ได้ร้องนาน ครับมาเห็นเพลงก็เคยร้องแล้วก็อยากจะร้องเนาะ ครับ ถือว่าเป็นเสียงนกเสียงกาก็แล้วกันนะครับผม ทำนองว่าอย่างนี้ครับเพลงนี้ ขอฝากเสียงเพลง กล่อมบรรเลงให้แฟนเพลงหายเศร้า จากนักร้องคนจนเจ้าเก่า แฟนหนุ่มสาว จงสงสาร อ้อมอกแฟนแฟน เป็นห่วงแสนแฟนเพลงทุกท่าน แฟนหญิงแฟนชายที่ผมได้พบผ่าน ชื่นบานสำราญในหัวใจ โอ้ ว่ามิตรเพลง ผมบรรเลงขอมิตรเพลงอย่านาย ไม่เกลียดไม่ชังผิดพลั้งจงให้อภัย มิตรเพลงทั้งหลายต่างก็ใจดีดี ลาก่อนแฟนเพลง จบบรรเลงขอแฟนเพลงจงสุขี หากมีงานวันหน้าพบกันอีกที แต่วันนี้ขอลาทีแฟนแฟน ครับจบไปแล้วไม่รู้ว่ากี่นาทีกันแน่เนาะเอาค่อยตัดเป็น คลิปสั้นก็แล้วกันนะครับผม สำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงนอนหลับฝันดีนะครับ